สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน มอร์นิ่ง อุบลกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทานอาหารเช้าที่ร้าน มอร์นิ่ง อุบลกันนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือด้านหน้าของร้าน มอร์นิ่ง อุบลนะคะ ก็คือวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ เป็นติ่มซำนะคะ ที่ให้เราเลือกว่าเราจะเอ่อกินอะไรบ้าง ก็จะมีให้เลือกหลายเมนูเลยนะคะ อันนี้ก็คืออาหารที่เราไปถ่ายเลยนะคะ ก็คือถ้าเราสั่งแล้วก็จะมีพนักงานนะคะมาเสิร์ฟให้ อันนี้ก็คือเมนูของวันนี้ที่เราจะกินนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้คนก็จะเยอะหน่อย ส่วนมากก็จะมาทานกันเป็นครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้พี่พนักงานมารับออเดอร์ อันนี้ก็คือเมนูอาหารที่เราจะสั่งนะคะ ตอนนี้เราก็เขียนจดเมนูอาหารเพื่อที่จะให้พี่พนักงาน เมนูอาหารก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่ ก๋วยจั๊บยวน ก๋วยจั๊บปลา ข้าวต้มปลา ข้าวต้มหมูไข่ลวก ไข่เยี่ยวม้า ก็จะมีให้เลือก หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำด้วยนะคะ น้ำก็จะเป็นน้ำส้ม แล้วก็จะมีชานะคะ ร้าน มอร์นิ่ง อุบล เป็นร้านอาหารเช้า เป็นร้านดังในตัวเมืองอุบลเลยนะคะ ซึ่งมีอาหารให้เลือกหลากหลาย ให้เลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บยวน ติ่มซำ และก็เซตอาหารเช้า รวมถึงกาแฟ แถมที่ร้านนะคะยังมีบริการน้ำดื่ม และก็ชาให้ฟรีด้วยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มชงร้อนนะคะ ก็จะอยู่ในราคาที่ สิบห้า บาท ก็จะเป็นลาเต้ มอนค่า ชานม ช็อกโกแลต แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเย็นก็จะอยู่ราคาที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะตูม น้ำเก๊กฮวย ชาแอปเปิ้ล นะคะ แล้วก็จะมีอาหารระหว่างรอก็จะเป็นขนมจีบซาลาเปาหมูสับหมูแดง ข้าวจี่หมูอบ ข้าวจี่ยัดไส้ ขนมปังฝรั่งเศส แล้วก็หมั่นโถ ชุดสังขยาก็มีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในราคาที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบห้า สิบ ก็แล้วแต่อาหารที่เราสั่งนะคะ ก็อย่างเช่นขนมปังฝรั่งเศสที่เราสั่งนะคะ ก็จะก็จะอยู่ในราคาที่ สิบห้า บาทค่ะ พิกัดร้าน มอร์นิ่ง อุบลนะคะ ก็เริ่มจากถนนสรรพสิทธิ์นะคะ สี่แยกกิโลศูนย์ ตรงเข้าไปผ่านหน้าวัดทองนพคุณนะคะ ถึงสี่แยกตรงไป เราจะสังเกตด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นร้าน มอร์นิ่ง อุบล ซึ่งจะติดกับร้านอิ่มอร่อยหาที่จอดรถกันได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องมาเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ที่จอดรถก็จะไม่ค่อยมีนะคะทุกคน ก็คือร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ติ่งซำนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังตัดสินใจ ไม่ได้ว่าจะเอาอะไรอีกไหม เดี๋ยวรอก่อน ให้พี่เขาหันมาเสิร์ฟ นี่มาแล้วอุ้ยทุกคนมันหอมมากเลย แค่กลิ่นก็ยังหอมแหละ นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่ะไส้หมูแดงนะคะ เราจะสั่งไส้หมูแดง แล้วก็ไส้ครีม ก็คือไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มนั่นแหละที่เราสั่งไป ตอนนี้คิดอยู่ว่าของใครกันแน่ กำลังทะเลาะกับตัวเอง อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะอยู่ในราคาที่ สิบห้า บาทเองค่ะทุกคน ได้เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มหมู
กินทุเรียนทุเรียนเนี่ย
ภาพที่ต้องไปเฮ็ดเป็นฉากหลัง ไอ้เบื้องหลังอะนะ เอาไปเฮ็ดเป็นเบื้องหลัง
นั่นนี่ในคลิปอันนั้นนะเขานึกว่าโจสิเอาอันนั้นเนี่ย เขาบอกว่าอันซีน
บัวมาไกลๆเลยก็ได้
สภาพเว้ยเดี๋ยวฉันขอเก็บก่อน ใช้เป็นชั้นน่ะ แค่ของหมูนี่เนาะ ฉันว่าคือสิได้ตกใส่พื้น
กระเด็น
เออมีความรักคน
เป็นแต่ เออ
เขาที่เขาคลิปไปลงอะไรบอกแล้วว่าตัดตัดเสียงออก
หาเสียงใส่หนีเลย
ทั้งเทือคนเขามักตลกตลกเนาะ หรือเปล่า
อาจจะแบบดังมาเพิ่มความของกันก็ได้นะ